ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกแล้วเช่นเคยครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมล่าบอสด้วยปืน SIG นะครับผมอืมเอาของแรงไปเนี่ย <laughs> SIG เขาเอาไว้ยิงกันแต่ผมเอาไปยิงบอสครับผมท่านผู้ชม เออมาดูกันนะผมว่า SIG จะใช้ยิงบอสกี่นัดนะซึ่งผมเตรียมเป็นแม็กสี่สิบห้าไปห้าแม็กนะได้อ่าอันนี้คือทดสอบยิงแค่ตัวเดียวพอนะครับท่านผู้ชม ถ้ายิงทั้งคลิปอะเสียปืนเสียเงินซ่อมปืนนี่ไม่คุ้มกับการยิงบอสครับ SIG มันจะพังแล้วเราต้องเสียตังค์ซ่อมปืนอีกโอ้โหไม่คุ้มครับแบบนี้ก็ทดสอบแค่ตัวเดียวตัวแรกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้นะครับผมอยู่เมืองร้าง Glenwood Springs นะครับก็เดี๋ยวมาดูกัน SIG จะใช้ยิงบอสกี่นัดเนาะแล้วก็วันนี้เราจะได้ของอะไรมาบ้างนะครับผมท่านผู้ชมจะคุ้มอีกหรือเปล่าแต่เมืองเนี้ย ไปทีไรก็คุ้มนะคลิปนี้ผมเตรียมแม็กไปไม่เยอะนะครับเตรียมแม็ก พี เค เอ็ม ไปแค่สามแม็กนะก็ยิงได้หกตัวเจ็ดตัวกับ SIG นะครับอาจจะเก็บปืนในเซิร์ฟได้อีกนะครับเก็บพวกกล่องไม้นะครับท่านผู้ชมจะได้ปืนเพิ่มอีกน่าจะได้ยิงเยอะกว่าเจ็ดตัวแน่นอนแหละรู้ทรงแล้วนะครับอ่ะขอขายของหน่อยแล้วกันก่อนไปยิงบอสนะดอลล่าใครทำหาดอลล่านะครับผม หนึ่งร้อย เค สี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับติดต่อมาเลย inbox มาเลยลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ไปครับทุกคนลุย เอ้ยมีครับทุกคน วิ่งเข้ามาก็เจอบอสแล้วเห็นไหมวิ่งเข้ามาในเซิร์ฟอีกก็จะเจอปืนอีกนะเก็บปืนได้เรื่อยๆนะทุกคน ได้กระสุนมายิงบอสเพิ่มแล้วแต่คลิปนี้ผมเอาตู้มาด้วยนะเออ จะได้ยัดตู้ถ้ากระสุน ปกติเนี่ย มาเมืองนี้กระสุนที่เตรียมมาไม่เคยหมดนะ <laughs> ว่ากระเป๋าเต็มก่อนตลอดนะคลิปนี้อาจจะปักกระเป๋าไม่เต็มก่อนแน่นอนเพราะว่าผมเอาตู้มาตั้งแล้วอ่ะมาทุกคน อยู่ไหนอะ มา SIG จะใช้กี่นัดท่านผู้ชมมา สี่สิบห้านัดผ่านไปครับ เก้าสิบนัด อุ้ย หูลั่นไปเยอะเลย เอาตก ไม่คิดว่าจะตายเร็วขนาดนี้เดี๋ยวค่อยไปนับเดี๋ยวผมขอ SIG ไปเก็บยัดตู้ก่อน <laughs> นะครับยิงได้ตัวเดียวอันนี้อันนี้คือแบบทดลองยิงตัวเดียวพอนะครับผมลืมไปจุดเกิดตู้ผมมันอยู่ฝั่ง safe zone นะครับอันนี้ผมดิสบน บ้านมันก็เลยจุดเกิดมันก็เลยเกิดฝั่งอ่าฝั่งถนนฝั่งทางหนึ่งอ่ะเดี๋ยวยิงเซิร์ฟนี้เสร็จค่อยเอาไปเก็บแล้วกันก็สรุป SIG เมื่อกี้ใช้ไปทั้งหมดเอ่อเตรียมมาห้าแม็กใช้ไปทั้งหมดสามแม็กสี่ สามสิบสอง ร้อยยี่สิบนัด ห้า สามสิบห้า ร้อยสามสิบห้านัดไม่ถึงด้วยนะเมื่อกี้นะ ประมาณร้อยสามสิบนัดเอ้ย ถึงเปล่าวะร้อยยี่สิบกว่านัดไปทุกคนผมให้แค่นี้เพราะว่าเมื่อกี้ลั่นไปเยอะนะ น่าจะเหลือสักประมาณเจ็ดนัดอะแม็กสุดท้ายอะเอาตีไปกลมๆตรงๆเลยก็ร้อยสามสิบเจ็ดเอ้ยร้อยสามสิบนัดแล้วกันนะทุกคนสำหรับ SIG นะครับ มาทุกคนตัวที่สองครับ ได้อะไรเอ่ยรอบนี้ อาร์ เอ ว่ะ อ่ะ ไปทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟ ยิงบอสต่อ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเอา SIG ไปเก็บก่อนแล้วกัน <laughs> กลัวโดนดักนะครับผม ไม่ใช่อะไร อ่ะ โอเค ไปทุกคน เก็บของเสร็จเรียบร้อย เราไปลุยต่อครับ มาครับผมทุกคน ตัวที่สามของคลิปครับ อุ้ย กระตุกกระตุก เอ้ย ตายพอดี โอ้โห ของกิจกรรมยังมาอยู่นะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะทุกคนเนี่ย โอเค ไป ไปต่อครับ โอเค มาทุกคนต่อครับ ตัวที่สี่ โอ้โห ดอนอีกแล้วเหรอ เกินไปไอ้น้อง พันหก โอ้โห ให้แต่ดอลลาร์ท่านผู้ชม <laughs> ไม่ไหวนะแบบนี้นะ มาทุกคนต่อตัวที่ห้า โอ้โห แบบได้ยิงแทบทุกเซิร์ฟเลยว่ะทุกคน เอ้ย อะไรวะ เค ที ไปกิน เค ที ไปกิน เค ที ไปกิน สามนัดเท่านั้น ได้อะไรเอ่ย น่าจะปืน ของมันนี่ก็หรอ อ๋อ อาร์ เอ นึกว่าได้มันนี่อีก มา ลุย ลุย เอฟ เอ็น ก่อนเลยแล้วกัน เอ้า ตาย สกามาหรือเปล่ารอบนี้ ว่าไง สกา โอ้ ถุงเท้าอีกแล้ว สกายังไม่มาเลยท่านผู้ชมเอ๋ย โอเคไป ต่อครับ โอเคมาทุกคนยิงต่อครับ เอฟ เอ็น ออกไปก่อนเลย สิบสอง นัดสุดท้าย ต่อด้วย พี เค เอ็ม โอ้โห อาร์ เอ อีกแล้วท่านผู้ชม อะไรวะ อาร์ เอ สามกระบอกเลย สกายังไม่โผล่มาเลยนะทุกคน เริ่มท้อแล้ว เนี่ยจากจะได้ยิงแค่บอส บอสแค่ประมาณ หกเจ็ด ตัวนี้ปาไปกี่ตัวแล้วเนี่ย เก็บปืนได้เรื่อยๆนะ บอกแล้วว่าถ้าใครมาเมืองนี้ไม่ต้องเตรียมกระสุนมาเยอะนะทุกคน มาทุกคนจะมืดแล้ว ต่อเลยครับ โอ้โห สกาก็ยังไม่มา ไม่เป็นไร ไปต่อครับผมท่านผู้ชม อย่าไปท้อ อย่าไปท้อ เดี๋ยวมันก็มา มันไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเว้ย เซิร์ฟ ไอ้เมืองเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เพราะว่ากระสุนเราหมดแล้วนะครับ ยิงไปกี่ตัววะ จำไม่ได้เลยวะ อาร์ เอ สาม ใช่ไหม อาร์ เอ สาม ถุงเท้าสามเป็นหก ดอลลาร์สองเป็นแปด สองหรือกี่ตัวดอลลาร์ จำไม่ได้ ได้เก้าตัวเหรอคลิปนี้ แป๊บเดียวนะ เออ ถือว่าไวมากนะ ได้ยิงบอสแทบทุกเซิร์ฟมา มาดูกันตัวสุดท้ายเนี่ย เซิร์ฟสุดท้ายเนี่ยจะมีหรือเปล่า หรือว่าเราจะได้ย้ายเซิร์ฟหาบอสต่อ ตัวสุดท้ายแล้วนะทุกคน กระสุนหมดแล้วนะครับ พี เก้าศูนย์ หนึ่งร้อยนัด เอ่อ ร้อยยี่สิบ เอ้ย พอไหมเนี่ย ไซก้า แปดนัด ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อย เอ้ย ร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย ได้อยู่ กระสุนเหลือเกือบสองร้อยนัดนะครับ รวมปืนทั้งหมด โอ้โห ดักหน้าเลยครับท่านผู้ชมบอส เดี๋ยวรอให้มันเดินไปก่อน ไม่อยากเสียยา <laughs> เดินไปก่อน ให้มันเดินไปก่อน เดินไปบอส เดินไป โอเค มันหยุดเราวิ่ง มันหยุดเราวิ่งครับท่านผู้ชม ตัวสุดท้าย เซิร์ฟสุดท้ายมีเฉย อ่า เจอไบซันอีกหนึ่งครับ อ่ะ กระสุนพอแน่นอนครับ เค เอ็ม สี่นัดสุดท้าย เอาไป เอาไปกิน ต่อด้วย พี เก้าศูนย์ ทีอย่างนี้กลัวตู้มา เป๋าเต็ม เอ้ย กระเป๋าไม่ ปืนไม่มานะ ตอนที่ไม่เอาตู้มาเนี่ย โอ้โห ดรอปปืน เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เซมิ มาสดา เพียบครับท่านผู้ชม พอเอาตู้มาตั้ง ไม่ดรอปกันเลยอ่ะ งงมาก โอ้โห ดูดิ พันสาม จนตัวสุดท้ายแล้วผมยังไม่ได้สกาเลยอะ เรทเหี้ยแค่ไหนดูเอานะท่านผู้ชม แม่งกิจกรรมวันสุดท้ายผมได้มาสาม สาม สามรอบอะ ถุงเท้าอะ เรทมันเชี่ยแค่ไหนทุกคนดูเอา ทีไม่เอาตู้มาตั้งเนี่ยโหย เจอเอาเจอเอาพวกปืน พวกปืนตระกูล เอส ที อ่ะไซก้าอีกแล้ว พอตู้มาตั้งนี่ไม่มาเลย เอฟ เอ็น สามสิบเก้า นัดเอง นึกว่าจะเต็ม ถ้าร้อยนัดนี้ยิงต่อได้เลยเนี่ย โอเคทุกคนประมาณนี้คลิปนี้ โอ้โห เมืองนี้ เกลือครั้งแรกเลยนะครับ ถือว่าเกลือไหมท่านผู้ชม ปืนไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิ ปืนตระกูล เอส ที อ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ได้ถุงเท้ามาสามอัน หมื่นห้า ซี Max สามอัน แล้วก็ เอ่อ ดอลลาร์อีกสาม อ่ะ ตามนี้นะ ตอนไม่เอาตู้ไปตั้ง โอ้โห เจอเอาเจอเอานะทุกคน ย้อนไปดูได้นะครับ หลายๆคลิปนะครับ เมืองนี้นะ เมืองร้างนะครับ พอเอาตู้ไปตั้ง กะว่าจะแบบ กระเป๋าไม่เต็มแน่นอน อะไรเงี้ย โอ้โห มาวันนี้ ไม่ได้สักกระบอกครับทุกคน ไม่มีแม้แต่ เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ Semi ก็ยังไม่มีครับ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมมาในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็กดไม่ชอบมาแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับ